หญิงสาวเลี้ยงปรสิตพิษด้วยเลือดของตนเองจากนั้นป้อนเครื่องร่ายมนต์ให้จักรพรรดิในยามที่พระองค์ไม่ได้สตินับจากนั้นเป็นต้นไปทุกค่ำคืนจักรพรรดิต้องอยู่ในตำหนักของนางหากพระองค์ห่างจากนางเมื่อใดจะต้องทนทุกข์ทรมานราวกับถูกเผาทั้งเป็นนางทำเช่นนี้เพื่อกำจัดสนมทุกนางในวังหลวงรวมไปถึงจักรพรรดิเองด้วยครั้งหนึ่งนางเคยเป็นแม่ทัพหญิงผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินนำพาความสงบสุขกลับคืนมาเชื่อว่าในที่สุดตนเองจะสามารถปกป้องครอบครัวได้ทว่าจักรพรรดิผู้หวาดกลัวในอำนาจของนางกลับร่วมมือกับลูกพี่ลูกน้องของนางสังหารสมาชิกครอบครัวทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคนหลอกให้นางดื่มสุราพิษและเผาทำลายจวนแม่ทัพจนมอดไหม้นางรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดแม้ว่าบาดแผลบนใบหน้าจะเสียโฉมเพื่อการล้างแค้นนางจึงออกตามมหาศาสตร์ต้องห้ามแห่งเหมียวเจียงกรีดใบหน้าตนเองถึง หนึ่งพันแปดสิบแปด ครั้งปล่อยเลือดเสียออกจนหมดทนรับความเจ็บปวดราวกับถูกมดกัดกินทั้งร่างทั้งหมดนี้เพื่อให้ถือกำเนิดใหม่ด้วยโฉมงามล้ำโลกด้วยอัตลักษณ์ใหม่นางเข้าสู่วังหลวงในฐานะหญิงงามที่สุดของแผ่นดินในตอนนั้นลูกพี่ลูกน้องของนางได้ก้าวขึ้นเป็นพระสนมเอกแต่นางหารู้ไม่ว่าฝันร้ายที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเพื่อแสดงอำนาจของตนพระสนมเอกจึงจงใจขวางรถม้าของนางบังคับให้นางคุกเข่าลงแม้กระทั่งสั่งให้คนลากตัวนางลงจากรถในขณะนั้นเองจักรพรรดิเสด็จมาถึงแต่สำหรับนางพระองค์มิใช่อื่นใดนอกจากศัตรูเพื่อการแก้แค้นนางต้องทำให้จักรพรรดิหลงไหลในตัวนางเสียก่อนเป็นไปตามคาดจักรพรรดิผู้ลุ่มหลงในราคะรีบเก็บนางไว้ข้างกายทนุถนอมดั่งของล้ำค่าสิ่งนี้ทำให้พระสนมเอกโกรธเกรี้ยวและปฏิญาณว่าจะกำจัดนางให้สิ้นซากตระหนักถึงอันตรายในวังหลังนางรู้ดีว่าอาวุธเดียวที่นางสามารถใช้ได้คือจักรพรรดิเองคืนนั้นหลังจากวางยาจักรพรรดิให้นอนหมดสตินางจึงเรียกหมอเหมียวมาเลี้ยงปรสิตพิษด้วยเลือดของตนผูกมัดจักรพรรดิไว้กับนางตลอดกาลหากพระองค์ห่างจากนางพระองค์จะต้องทรมานอย่างแสนสาหัสราวกับถูกเผาเป็นจุนเพียงไม่กี่วันนางก็เลื่อนขั้นจากสนมต่ำต้อยเป็นพระสนมชั้นสูงพระสนมเอกไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไปจึงวางแผนกำจัดนาง